ตาปาอีอาวะจะอีตาอีนะกมตอตออมานะโนโอปีดำยีแจ งะเดีย
เขียนคำ
เนียนำ
ประสม
ประดม
สระเออ
นะนะเนือ
มีตัวสะกด
ดิวะนะเอ
เปลี่ยนรูป
หนึ่งดู
เป็น
เลน
เออ
เยอ
ให้ถูกต้อง
นะดูตอ
คำ
งำ
เปิ่น
เดิน
รูปพยัญชนะ
ปุมานะ
รูป
เดิน
พยัญชนะ
นะนะนะปะปา
รูป
เบอ
สระ
นะนะเบอ
รูป
เบอ
วรรณยุกต์
นะนะเบอ นี่นี่
ตัว
ดัว
สะกด
นะเบอนอเนอ
เขียนคำ
นะนะ
อีกครั้ง
นะนะ
เปิ่น
เดิน
เจิม
เดม
รูป
ดูม
พยัญชนะ
นะนะนะตอจา
รูป
เดิม
สระ
นะนะเดอ
รูป
ดูม
วรรณยุกต์
นะเดอนามี
ตัว
ดัว
สะกด
นะเดอมอมา
เจิม
เดอ
เดิน
เดอ
รูป
เดิม
พยัญชนะ
นะนะงอเง
รูป
เบอ
สระ
นะนะเนอ
รูป
เบอ
วรรณยุกต์
นะเนอ นมี
ตัว
ดัว
สะกด
นะเดอนอเนอ
เดิน
เดอ
เบิก
เมอ
รูป
เบิม
พยัญชนะ
นะนะมามา
รูป
เบอ
สระ
นะนะเนอ
รูป
เบอ
วรรณยุกต์
นะเนอ
ไม่มี
มี
ตัว
ดัว
สะกด
นะเดอกอไก่
เบิก
เดอ จำดีแจ นะเดีย
สังเกต
ดะเย
คำประสม
กำจะโด
เสียงสระ
ยะนะนะ
เออ
เดอ
ต่อไปนี้
บอมาดือ
แล้ว
แนว
จัดกลุ่ม
ดาดุม
ตาม
ตาม
ที่
ยี
กำหนด
ดำดว
คำ
คำ
ที่
ที่
ออกเสียง
ออกเสียง
สระเออ
สระเออ
ไม่มี
ไม่มี
ตัวสะกด
ตัวสะกด
เธอ
เธอ
เจอ
เจอ
เลอ
เลอ
เหอ
เหอ
เออ
เออ
เกอ
เกอ
เรอ
เรอ
คำที่ออกเสียง
คำที่ออกเสียง
คำที่
คำที่
ออกเสียง
ออกเสียง
สระเออ
สระเออ
มี
มี
ตัวสะกด
ตัวสะกด
เกิน
เกิน
เทิด
เทิด
เงิน
เงิน
เซิ้ง
เซิ้ง
เริ่ม
เริ่ม
เปิ่น
เปิ่น
เอิบ
เอิบ
คำที่
คำที่
ออกเสียง
ออกเสียง
สระเออ
สระเออ
มีตัว
มีตัว
สะกด
สะกด
ยอยักษ์
ยอยักษ์
เกย
เกย
เงย
เงย
เคย
เคย
เตย
เตย
เชย
เชย
เลย
เลย
เนย
ขอบคุณค่ะ